เสียงปรบมือสวัสดีกรอบกันละกันจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยก็แล้วกันนะคะ ขอเสียง FC สาวหน่อยดังๆเนี่ยจ้า ขอเสียงพี่ๆสาวสองทุกคนหน่อยเร็ว อาร์ตยังคือเก่าอยู่เนอกค่ะเนอกขอบคุณที่ต้อนรับสาวน้อยนะคะป้าพี่ตะพูงามๆทางนี้ มานี่จักรอบแล้วพ่อ
ห่วยมานี่รอบแรกมือแรก
รอบแรกบ่คะ
เออมือแรก พอรอบแรกเพิ่งการ
อ๋อ
ข่อยฮอกก็สิเบิงข่อยสงสัยมาสามงานสี่งานแล้วจะเปิดฟ้อมา
จ้า
เฮ็ดมาเฮ็ดหยังเงาๆนี่เสด็จพ่อโจนี่บัดเสด็จแท้เพิ่น
ยังมาอยู่
บัดเสด็จแท้เพิ่นว่าลูกสาวเพิ่นงาม
นายเนี่ย โอ้ย
ให้มายางเพลงเดียวนี่นะพ่อเงาๆนี่นะ
<laughs> เดี๋ยวก่อนเฮ็ดมาเงาอะไรกันย่างตามเพิ่นบ่ทันเนาะค่ะหนูขาหนูสั่น
สุด เฮ็ดมาให้ลูกสาวโดยเฉพาะได้งานนี่เฮ็ดมาโซ่โดยเฉพาะ
จ้าเอื้อยเดี๋ยวย่างไปหาเด้อค่ะเด้อมาหอดที่สิฝอยบ่ได้เด้เฮาต้องฝอยเด้มานี่
ใส่ยึด ไม่หยังฝอย อะไรฝอย
ฝอยก็คือพูด
โอ้
เว้าให้เพิ่นแบบ เว้าต่อกันนำเพิ่นน่ะตัว
ที่เอาฝอยให้แน่สนะ
ฮะ
ฝอยให้จะเข้า
ฮะ
ไม่หยัง
อ่านบ่ออก
เอาเรียกงามก็ได้แม่เสียบอกเลยนี่
ขอใครหรือบ่ใบใหม่เนี่ยพ่อ
บอไปไหมมันหาง
บอใบไม้บอแหวน7296บุรีรัมย์นะคะ ถ้าไม่ถอยรถตอนนี้ยางรั่วนะจ๊ะ
ไปเด้อไปเด้อ296เราไปเด้อ ขันพระสัญญางหัวก็ลูกข่อยว่าเด้
บ่ได้กลับบ้านเด้จ้า
เออลองเบิ่งเสร็จแล้ว7296บ่ได้กลับไปแท้เจ้ามือขันเจ้าบ่ไป
โอเคเนาะพี่น้องเนาะเป็นจังไดแน่จ้ามวนบ่เนาะ เป็นตาจ้างมาอีกบ่จ้า ปะไปกันต่อดีกว่า
ไปใส่อีกบ้าเนี่ย
ผู้ใดบ่ควรถึงฮักขอเสียงดังๆให้แล้ว แมนยูติเอื่อย ขออนุญาตเดินรับตีบนะจ๊ะแม่จ๋า น้องบ่ควรถือ ฮักน้องบ่อยากเป็นคนสัวซา น้องอย่าน้อยน้ำตา ไปเปื้อนไปทา ผู้บ่าวผู้ชาย ขอให้อายบินเจอสัน ขอให้ได้แฟนที่เหมาะสมกันทุกอย่าง หักอายหักน้องเด้อ ฟัง อย่าอวยหลัง นำทางเส้นเก่า รับรีเทิร์นบอกค่ะบ่รับรีเทิร์นแม่นบ่เอื่อย ขอบคุณค่ะ ลืมบ่ได้บอกกับใจอายจ้ะบ่ได้มีเจตนาเว้าให้หูสึกบ่ดี ใจอายปานเพชรเกตแก้ว อย่าแป้วแนวซาดวนนี้ คนผู้ดี น้องนี่มันแค่ของเก่าพอคือเขา น้องบ่อยากเป็นคนสัวซา น้องอย่าถอยน้ำตา ไปเปื้อนไปทาผู้บ่าวพี่ชายจะสัน คนงานสุดแทนขอให้ได้แฟนที่เหมาะสมกันทุกอย่าง นำทางเส้นเก่า หักที่ดีคือหักเจ้าของเด้อเอ่ยเด้อ เอา ความจริงที่น้องเฮ็ดได้ตอบแทนหัวใจอายล่ะ คือน้องควรถอยออกมาเคารพความหักของอายส่วนหัวใจอีผู้หายศาสตร์หนึ่งได้แย่งผู้บ่าวแต่สถานะเฮา เมื่อนี้ น้องบ่บังอาจดอกลา น้องบ่ควรคือหา น้องบ่อยากเป็นคนสัวซา ขอบคุณค่ะ น้องอย่าถอยน้ำตา ไปเปื้อนไปทาผู้บ่าวพี่ชาย ขอให้อายบินเจอสัน คนงานสุดแทนขอให้ได้แฟนที่เหมาะสมกันทุกอย่าง คันอายหักน้องเด้อฟัง อย่าอวยหลัง นำทางเส้นเก่า ขอเสียงคนที่มากับเพื่อนไม่ได้มากับแฟนหน่อยจ้า ไม่หมดนะจ๊ะที่รักจ้าคันเบิร์ดแล้วข้างๆยังมีเติมอยู่เด้อเลยเด้อ ลองได้ซอยกันลองนะคะเด้อน้องอยากเป็นคนชั่วช้า น้องอย่าน้อย น้ำตา ไปปืนไปทาผู้เบาพี่ชาย งานสูแทนขอให้ได้แฟนที่เหมาะสมกันทุกอย่าง หันอายหักน้องเด้อปัน เอยาอวยหลังทาง เก่า หันอายหักน้องอีหลีเด้อจ้าไปยาอวยหลัง อายสมหวัง กับคนที่คู่ควรเจ้า ที่สุดท้ายนะคะเด้อสวัสดีพี่สาวด้วยนะจ๊ะ ขอเสียงบักลาหน่อยนะจ๊ะ แยงได้บ่ละพ่อเอ่ยมีวาสนาที่สุนคิงลาพอมีแหงกะจังว่าแม่โลกคักหลายแม่ลูกผู้ใดก็เป็นตาฮักตาแพงมาเฮ็ดใจเอ่ยมีแหงบักลาคำแพงไม่สูนคิงแน่ มือถือ อันเงินบ่มีใจบอกก็ได้เอ่ยสิไปหาแม่สิละขายว่าขายหน้ามาให้บักลาคนไทยและแม่นอยากได้อีหยังสิเบิดก็ตั้งละเอ่ยพร้อมโอนไว้ขอแค่บักลาพอใจนะคะ จักเอ่ยจักอายบัว อีกรอบนะจ๊ะ ลาคำแพงเอ่ยเบิ่งแยงได้บ่ละ โลกหักหลายไม่ลูกผู้ใดก็เป็นตาฮักตาแพงมาเฮ็ดใจเอ่ยมีแห้งบักลาคำแพงไม่สูนคิงแน่มีบ่น้อมือถือบักลามีไปมอไซค์เพิ่นมีอยู่บ่อาเติมหัวใจบ่น้อคำแพง ขันเงินบ่มีใสบอกก็ได้เอื้อยสิไปหา แม่สิละไก่ว่าใครก็ตั้งละเอื้อยพร้อมหวนไว้ขอแค่บักลาพอใจอีเท่าคนนี้จริงใจอีหยังก็ได้ ขันเงินบ่มีใสบอกก็ได้เอื้อยสิไปหา แม่สิละขายหัวขายหน้ามาให้บักลาคนไทยและแม่นอยากได้อีหยังสิเบิดก็ตั้งละเอื้อยพร้อมหวนไว้ขอแค่บักลาพอใจ อีเท่าคนนี้จริงใจอีหยังก็ได้ ขอแค่บักลาพอใจ อีเท่าคนนี้จริงใจอีหยังก็ได้ เอื้อยพร้อมสิเป ขอบคุณหลายๆนะคะเด้ออยู่น้ำกันจนวิอย่าเฝ้ากลับเด้อแม่เด้อ ขอบคุณค่ะ เชิญอีกรอบก็แล้วกันจ้า ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อส่งขอโชว์ต่อไปก็แล้วกันจ้า
ส่งมอบความสุขต่อบนเวทีมอบหน้าที่ให้กับ แชมป์หมอลำไอดอลคนแรกของประเทศไทย อ๊อฟสุรพลเพชรบ้านแพง